วันนี้เราได้ยึดรหัส MNJTV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดูกันครับทุกคน มุ่งหน้าสู่ 100,000 subscribe ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมจะมาแฮกเกอร์รหัสคนดังนะครับ เป็นรหัสใครนะครับ ก็บอกเลยว่าทุกคนรู้จักและก็เขาคนนี้โด่งดังในเกม Free Fire นะครับ บอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับ เราจะแฮก MNJTV นะครับผมบอกเลยว่าเราจะเข้ารหัสพี่เนมเพื่อที่เราจะมาเล่นรหัสพี่เนม 1 วันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรบ้างนะครับสำหรับรหัสพี่เนมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารหัสพี่เนมจริงๆหรือเปล่านะครับต้องมีปักธงใช่ไหมรหัสพี่เนมนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกนะครับ ไม่ดราม่าไม่กระแสดราม่าอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมยืมพี่เนมมานะครับ <laughs> ไม่ได้แฮกอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็รับชมอย่างเพลิดเพลินแล้วกันนะครับ ก็เป็นไอดีของพี่เนมนั่นแหละนะครับ ผมก็ยืมแกมานะครับ ก็แกก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ผมรักแล้วก็ FC เขานะครับ ผมทุกคนก็พยายามมาเด้อมายืมมาเล่นนะครับ ผมทุกคนนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราไปแฮกไอดีพี่เนมกันเลยดีกว่าครับ ทุกคน โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Spin Easy นะครับ เว็บนี้คุ้มยังไงนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะ มีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยนะครับ เติม 300 ได้ 320 เครดิต เติม 500 ได้ 550 เติม 1,000 ได้ 1,200 เครดิตนะครับ เติมครบปุ๊บนะครับ ได้เลยนะครับ มีการสมัครผ่าน Facebook นะครับให้วอมออกระบบให้ดูนะครับ ก็สมัครนะครับ แล้วก็ล็อกอิน Facebook ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยว่าเอาที่เราสะดวกนะครับ พี่บอมเติมให้เรียบร้อยละ ตอนนี้คือเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 500 บาทนะครับ ที่จริงไม่ถึงนะครับ เติมไปประมาณ 300 นี่แหละ ได้เครดิตเพิ่มนะครับ ก็คิดดูดีๆนะครับเนาะ ก็เติมเครดิตง่ายๆนะครับ ผ่านเบอร์ wallet ได้เลยนะครับ 08123 เนี่ย เราโอนได้เลยนะครับ นี่ณัฐพลกุลสงครามนะครับ06 นี่โอนได้เลยนะครับเนาะโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหน้าแรกนะครับ วันนี้พี่บอมจะมาสุ่มระบบ สุ่มปักธงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID ปักธงนะครับ โอเคครับ มีของรางวัลตามนี้นะครับ ไปครับสุ่มครับ มาหรือเปล่า ขอเถอะ 5เครดิตนะครับผมเสียไปเหมือนเสียไปแค่10 บาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ไปครับ มาแล้วแหละครับปักธง ปักธง ปักปักปักยังไม่ปักครับผมยังไม่ปักเดี๋ยวปักแล้วรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปต่อครับ เขาบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ ID ปักปักโอ้โหยังครับผมยังครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องไปครับสุ่ม แล้วมันต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคการสุ่ม จึ๊ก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 ปักปักปักเฮ้ยปัก ทุกคน เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าใช่เหรอครับเนี่ยเฮ้ย ID ปักธงทุกคน เกิน เฮ้ยได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่าได้แล้วมันยังไปอยู่ยังไงใช่ไหมครับทุกคนกดนี่ครับดูประวัติการสุ่มนะฮะกด replay ไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคน ถ้าได้แล้วเราก็ติดต่อไปนะครับโคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะมาสุ่มเพชรนะทุกคนแต่ตอนนี้ได้ ID ปักธงอ่ะสุ่มไป15เนี่ย เผื่อได้อีกนะครับทุกคน ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหให้เครดิตนะครับเห็นไหม นะครับทุกคน นะครับถามว่าเราได้ ID ปักธงแบบนี้แล้วนะครับให้เราติดต่อไปทางไหนกดไปที่หน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็กดติดต่อครับเพจครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ส่งข้อความครับ นะฮะทุกคนในเพจเขาก็มีอะไรติดตามเยอะนะครับเรากดถูกใจไว้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับผมสุ่มได้ ID ปักธงครับเนี่ย ปักธงครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ ID มาแล้วผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย